ทางด้านของวัดพระธรรมกายฟลอริดานะคะ พิธีกรรมก็เริ่มตั้งแต่เช้า โดยท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล 5 และพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดค่ะ พิธีถวายกองบุญภัตตาหารเป็นสังฆทานนะคะ โดยท่านประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์ กัลยาณมิตรประเทืองทักกี้ กัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัว พร้อมด้วยร้าน Yummy Thai นะคะ นอกจากนี้นะคะก็มีพิธีถวายเทียนพรรษา ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัส กัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรม กัลยาณมิตรอุ่นจิต กัลยาณมิตรนรินทร์ รุธิรศิรินะคะพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝนโดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัส กัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรม และพิธีถวายกองบุญคิลานเภสัชโดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรอนงนาถ รอเรเชนและครอบครัว กัลยาณมิตรอุ่นจิต กัลยาณมิตรนรินทร์ รุธิรศิริ กัลยาณมิตรแจ็ค กัลยาณมิตรอุดมลักษณ์สเปนส์ ส่วนพิธีถวายกองบุญคิลานเภสัชนะคะ โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรมานิต กัลยาณมิตรนุสราพิลึกและครอบครัว กัลยาณมิตรดาวัน กัลยาณมิตรทวีศักดิ์ กัลยาณมิตรลอเรนซ์ ขออภัยค่ะ กัลยาณมิตรอเล็กซ์นะคะ วงแหวนแก้ว พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะสงฆ์และสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ค่ะ ก่อนที่จะได้ร่วมกันนะคะ ตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์และถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน ด้วยความปลื้มปิติใจ และเมื่อเสร็จการถ่ายทอดสดงานบุญวันอาทิตย์ผ่านโปรแกรม Zoom นะคะ สาธุชนทุกท่านก็ได้ปลื้มปิติเบิกบานในบุญนะคะ พร้อมกับการทบทวนบุญอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะคะ หลังจากที่จบงานบุญในครั้งนี้ค่ะ